บ่ใช่ลูกเขยบ่จังเนาะ
แม่เพิ่นก็อยากได้
อ่า
แม่อยากได้ลูกเขย
เพราะอายุหลายแล้วเด้แม่เพิ่นก็บอกเออให้หาแหน่
โดย อื
โอ
ม้
หาผู้บ่าวมาแน่เนาะ
โดยแม่เพิ่นถามตลอดแหละสเปกก็คือทุกคนเลยเนาะมักคนที่ใจดีแบบใจเย็นหั้นนะมักคนแบบรักครอบครัวว่าซั่นซะรักเราก็ต้องรักครอบครัวพร้อมแบบนี้
ขึ้น
โอ้
แบบ
แล้วก็บ่ค่อยมักคนที่แบบจุกจิกจุกจิกปานใดแบบนี้ก็ได้เนาะถ้าสมมุติว่าที่แบบ
โตประหลาดเลยเนาะเพิ่น กิจิเบิด
โทรหรือแบบ LINE ตลอดเวลาเลยแบบนี้
สาวนิ่มบ่ย้านบ่สังคมเว้าสาวนิ่มว่ามักบ่ห้างพอหมายพี่สังไป
อืม บ่เราว่ามันอยู่ที่เราสองคนหลายกว่า
มันตั้งบ่อยากได้บ่สาวนิ่มหรือว่าแบบใดนี่
ตั้งบ่มีคนเข้ามาเลย
ตั้งบ่มีคนเข้ามาลมมาคุยเนาะ
โดยแม่นเพราะว่าเราบ่ค่อยได้แบบออกไปเล่นไปเที่ยวเลยเนาะถ้าสมมุติว่าเฮ็ดงานอยู่ไทยก็เฮ็ดงานก็เฮ็ดงานแบบนี้นะบ่ได้ออกไปไสก็อาจสิแบบ มันก็บ่มีแบบทิศทางที่ให้เจออะนะ
โอ้
โดย
ก็คือจักได้อยู่เนาะผู้บ่าวเนาะ
คิดอยู่
โอ้ คือเปิดใจเนี่ยเฮาก็อยากได้ผู้บ่าวล้มมาแล้วบ่
โดยก็อยากได้คนอบรมแล้วก็อยากได้คนที่แบบว่าเออแบบถ้าเข้ามานะก็แบบอยากได้คนที่ช่วยกันสร้างกันสาเนาะ
โอ้
แบบ หน้าก็ดำแห้งค่ะ
เจ้าสบายดีผู้ที่ติดตามและรับชมบ่เสือทุกทุกท่านบ่ว่าจะเป็นภายในหรือว่าต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่เสือ Channel อีกคือเก่าคือเดิมมื้อนี้ก็ได้เนาะ ก็สิได้พา FC มาโอมาลมกับสาวโสดหน้าใหม่เช่นเก่าเช่นเคยพิเศษก็คือ สาวโสดคนนี้นี่บุคคลที่ว่าหน้าตาดีพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ก็โสดสิได้เข้าไปสอบถามเพิ่น
มาเขาเพิ่น
เพิ่นว่าเปิดใจหาคนคุย โสดนี่ก็เหงาเพิ่นว่าเนาะก็เลยอยากได้แฟนอยากได้ผู้บ่าวนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็สิได้พา FC เข้าไปโอไปลมไปสอบถามทางน้องเพิ่นพร้อมๆกันพี่น้องเอ้ยเนาะ เข้าไปสอบถามเพิ่นที่เปิดใจแท้บ่หาคนคุยแท้บ่ก็สิได้ถามให้ FC ได้รับรู้ไปพร้อมๆกันเนาะถ้าหากว่าบ่เสือถามอันใดบ่เหมาะสมหรือว่าผิดพลาดประการใดก็ ขออภัยนำ FC หลายๆเนาะ อีกอย่างหนึ่งฝาก FC กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่เสิร์ชนี่เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะพอเป็นกำลังใจ เฮ็ดคลิปต่อๆไปพี่น้องเอ้ยเนาะโดย
เพิ่นได้ติ
โดยสบายดีเด้
สบายด
สบายด
อ
สบายดี
ี
โอ้สบายดี
อืมคน
<laughs> มื้อนี้ก็ทางเฮาก็ได้มาหาทางสาวเนมอีกเนาะ หลังจากว่ามาหาแต่มื้อนั้นหั้นนะ
โดย
มื้อนี้มีโอกาสก็เลยมาหาเพิ่น มาทักทายหั้นแหละมาถามเรื่องราวข่าวๆเรื่องความรักของเพิ่นนั่นแหละเนาะ <laughs> แม่นๆ
สาวนิ่มเนาะ
โดย
อนุญาตนำบ่เชิดหากาสิมามื้อนี้
มามื้อแรกคือกันได้
เนาะสาวเมยเนาะฮะ
เนาะ
มามื้อแรกคือกัน
เออ
ครั้งแรก
แสดงว่ามีแต่สาวเมยผู้เดียวบ่นี่
แม่นๆเอาซะเอาหาสิเจ้าถามซะ
แม่นแม่น
โดยถามนำกันนี่แหล้ว
<laughs>
จักปีแล้วสาวนิ่มอนุญาตนำ
28 ปี
28ปี
โดย
อ๋อคิดว่ามุง10ปลายปีนี่ได โดยที่ว่าเสมอเคยมาเปิดคลิปตัวหนึ่งแล้วเนาะ
แม่น
โดยคือทางบ่าวศิรัตน์สาราน้อยกับบ่าวเสิร์ชกะเป็นมือแรกหรือว่าครั้งแรก เป็นสาวโสดหน้าใหม่ของบ่าวศิรัตน์หรือบ่าวเสิร์ชหรือสาวลาน้อยนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
โดย
เพราะว่ามาครั้งแรกหั้นนะเป็นได้ซะผ่านจากการถ่ายในเมื่อก่อน
มีคนโอบคนลมแล้วบ่
ก็มีผ่านเข้ามาอยู่แต่ยังบ่ได้แบบว่าจริงจังอะนะ
อืม
อื
คำว่าจริงจังนี่ทางฝ่ายชายบ่หรือว่าทางเจ้า
ม
โดยแม่นทางฝ่ายชายเขาก็ยังบ่ได้แบบสิเข้ามาถือว่าแบบจีบอิหยังแบบนี้หั้นนะ
อืม
ถือว่าคนทักทายเข้ามาลมมาคุยนี่ก็มีอยู่
โดยมี
แต่ก็ยังบ่ทันว่าผู้ใดเป็นคนที่พิเศษ
โดยแม่น
ผู้ใดที่เป็นคนที่เข้าใจ
โดย
คือสมมุติจุมข่อยมาทายมื้อนี้มี FC ใหม่สนใจเด้ซะสาวนิ่ม
แจกได้บ่
เฟซคือ LINE ก็แจกอยู่บ่หรือว่าปิดแล้ว
โดยแจกได้
แจกคือเก่า
โดย
โอ้ยังมีโอกาสเนาะบ่าวศิระ
แม่น เปิดให้โอกาสให้ FC ผู้ที่เขาเป็นคลิปนี้ครั้งแรกเนาะ
ยังมีโอกาส โดย คือผู้ทักทายเข้ามาส่วนหลายนี่ เป็นคนไทยไสสาวนิ่ม
ส่วนมากเป็นส่วนหลายเป็นคนฝั่งไทย
โอ้ส่วนหลายเป็นคนฝั่งไทย
โดยแม่น
คนลาวเฮาคือกันนี่ก็มีบ่
บ่มีนะคนลาวยังบ่มีเลยโดย
บ่มีเลยเนาะ โอ้ คือเปิดอีกมื้อนี้ถ้ามี FC คนลาวเข้ามาจีบเด้อซะสาวนิ่มยินดีต้อนรับอยู่บ่
โดยยินดีหมด
ยินดีเบิดเนาะ
โดย
แต่ว่าสนิมก็บ่ได้จำกัดไว้ดีว่าเป็นคนทางใด
โดยบ่ได้จำกัด
โอ
คนฝั่งใดก็ได้เนาะ
โดย
โดยพี่น้องเอ้ยเนาะบ่ว่าคนไทยหรือคนลาวทางสาวนิ่มนี่ ยินดีต้อนรับพี่น้องเอ้ย ขอเพียงแต่ เว้าแท้เนาะสาวนิ่ม
โดย
ฮักจริง โอ้ทั้งสาวนิ่มนี่ฮักจริงคือกันเหรอวะ
ฮัก คือกัน
ผ่
จริงมาก็จริงกลับมาแล้วเนาะ
โดยแม่น
านมาเคยตั๋วผู้บ่าวอยู่บ่ผ่านมา
ยังบ่เคย
<laughs>
บ่เคยมีประวัติ
เคยมีประวัติ
เคยมีบ่ผู้บ่าวที่ผ่านมาซะ
เคยตั้งแต่โดนๆแล้ว
โอ้
คือสิโดนพอสมควรซะเนาะ
โดนแบบพอสมควร
โอ้ตอนนั้นนี่ตั๋วผู้บ่าวหรือผู้บ่าวตั๋วตอนนั้น
ตอนนั้นบ่ได้ตั๋วจบกันด้วยดี
โอ้เว้าเข้าใจกันแล้วก็แยกทาง
โดย
แล้วก็โสดมาเลยบ่
โดยแม่
โอ้ คนหน้าตาดีก็โสดโดดคือกันพี่น้องเอ้ย ตอนนี้นี่พร้อมที่จะ มีแฟนเนาะ
โดย
ก็เลยออกมาเปิดคลิป โดย แต่ก็คือ สำหรับผู้ที่โทรมาลบมาคุยนี่สำหรับสาวนิ่มนี่ มีแล้วบ่คนที่ว่าโอ้แบบปลื้มหั้นนะผู้ที่โทรมาลมนี่
ยังบ่มีอะ
ยังบ่มีเนาะ
โดย
โอ
เป็นยังบ่ตรงสเป้คบ่หรือให้ใด
อืมแม่นค่ะแบบว่าการเว้าเรานะมันอาจสิยังบ่ตรงกันอะนะพอแบบมาคุยกันแล้วมัน
โอ้
ยังบ่แม่นว่าง่ายๆก็คือ
โดยโดยโดย
แสดงว่าผู้ที่เข้ามาใหม่นี่ก็มีสิทธิ์ที่จะได้สนิมไปครอบครองได้เนาะ
แม่นพี่น้อง
<laughs> ก็มาลุ้นว่าสิคุยกันเข้าใจอีกบ่ตอนนี้ก็
ถือว่า แม่นแม่น
อืม
ถือว่าทางสาวนิ่มนี่ก็หัวใจสีห้องยังว่างอยู่พี่น้องเอ้ย ยังว่ามีคนจองเนาะบ่าวศิลัด
แม่น
บ่เจอเช้านี้ข้อยมาแต่ซื้อหมากพร้าวเลยมื้อนี้
โอ้ โอ้ยสาวน้อยเฮ้ยโดยโดย
โดยโดย
ก็
ว่าเข้ามาจ้ะ
ก็ เออ
อืม
เออเนาะสมุนข้าว
โดยที่ว่ายังบ่ทันมีคน เป็นเจ้าของเนาะหัวใจพี่น้องเอ้ยอ่ะ ฝาก FC ใหม่ที่บ่ทักทายเข้ามา ที่ยังบ่ทันได้ติดต่อได้เนาะบ่าวศิลัด
โดย
อยากติดต่อก็ทักทายเข้ามาพี่น้องทางทีมงานแล้วก็พร้อมแจก เป็นสะพานกลางให้พี่น้องเอ้ยเป็นสะพานหักให้
สื่อกลาง โดย
ทางสาวนิ่มก็พร้อมแจกคือกัน แต่ปัญหาสิรวมแล้วเข้าใจกันนั่นก็แล้วแต่เนาะบ่าวศิลัด
มี นั่นแหละแต่ว่าทางติดต่อมีหยังทางสนิมเนี่ย
ได้หลายเฟซก็ได้
เฟซก็ได้ LINE ก็ดีเนาะ
โดย
มีแต่สองอย่างที่สิสะดวกอยู่ซั่นนะ
โดย เฟซก็ได้ไลน์ก็มี สาวนิ่มเคยไปไทยบ่เคยมีไลน์
เคยไปเฮ็ดงานอยู่ไทย
โอ้เคยไปทำงานอยู่ไทย
โดย
โดนบ่ไปเฮ็ดเวียกอยู่พุ่น
ก็โดนเติบ
โดนเติบเนาะ
โดย
มาอยู่บ้านนี่ฮอดปีแล้วบ่
มาอยู่บ้านหั้นก็ได้ประมาณ3อาทิตย์นี่แหละ
เพิ่นแซงให้กันมาเพราะว่ายังฮอดเดือนบ่เกือบ
โดยแม่
มาก็ได้ 3 อาทิตย์เนาะ
ฮอดแล้วเนาะ
โดยก็เกือบฮอดเดือนแล้ว
ใกล้สิฮอดเดือนพี่น้องเอ้ย บ่ได้หลงเว้าไทยที่มาอยู่บ้าน
<laughs>
<laughs> ยันไปอยู่ไทยโดนมาบางคนก็หลงเว้าก็มีเนาะว่าสิละ
แม่นมันชินหั้นนะ
บ่ได้ติดมา
มันชิน
ถือว่ามาพุ่นแล้วก็ปะอยู่พุ่นเนาะ
โดยแม่
เว้าแต่อยู่พุ่นแล้วก็แล้ว บัดมาบ้านเฮาก็เว้าบ้านเฮาโอ
โดย้
โดยพี่น้องเอ้ยเนาะ มาพักผ่อนบ่หรือมาแล้วจะนี่มาบ้าน
มาพักผ่อนก็แม่นแม่ให้มาก็แม่น
โอ้แม่คือฮอด
แม่ให้ โดยแม่น
โอ้ คือเปิดคลิปนี่ซะแม่เพิ่นบ่ได้ห้ามบ่ซะนี่
เพิ่นบ่ได้ห้ามเพิ่นบ่ได้ว่า
เพิ่นบ่ได้ว่า
โดย
โอ
แต่แม่เพิ่นยังลูก้เขยบ่จังเนาะ
แม่เพิ่นก็อยากได้
อ่า
แม่อยากได้ลูกเขย
เพราะอายุหลายแล้วเด้แม่เพิ่นก็บอกเออให้หาแหน่
<laughs> โดย
โอ้หาผู้บ่าวมาแน่เนาะ
โดยแม่เพิ่นถามตลอดแหละ
โอ้
ได้ลูกเขยเพิ่นว่าทุกคนมัน
แม่อยากได้ลูกเขย บัดคือสาวนิ่มก็คิดกังวลอยู่บ่ว่าอายุปานนี้แล้วย้านบ่มีผู้มักก็เคยคิดอยู่บ่สาวนิ่ม
คิดอยู่เป็นเวลา <laughs> ก็บ่ได้คิดตลอดแม่นบางเทื่อก็คิดแบบนี้ถ้าแบบเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ไปแล้วอ้าวลืมไป
เป็นเวลาเนาะ โอ้ ก็แล้วไปเนาะ
โดย
คันอยู่คนเดียวก็คิดแล้วเนาะ ไผได้สิมามักแม่นบ่
อายุหลายขึ้นเด้คิดแหน่หน่อยหนึ่ง
โอ้แสดงว่ามือแรงมีหลายแน่นอน ผู้มักเนาะบ่าวศิลัด <laughs> โดย
แม่นผู้มักอันหลายแต่ว่าผู้ที่ถูกสเปกกันนี่มันสิมีหรือบ่เท่านั้นแหละเนาะ
โดย
แต่ทางสนิมนี่ก็ในความส่วนตัวนี่ก็พร้อมอยู่บ่ที่จะมีครอบครัวหั้นนะ
โดย ພ້ອມ.
คือพร้อมเลยบ่ หรือว่าต้องเบิ่งเป็นปีสองปีจั่งซี้บ่
ຕ້ອງເບິ່ງຄົນທີ່ເຂົ້າມາເນາະ ຕ້ອງເບິ່ງຄົນທີ່ເຂົ້າມາພ້ອມ ຖ້າແບບເຮົາເວົ້າຖືກຄໍກັນແບບນີ້ນະ ໄປກັນໄດ້ກໍພ້ອມໄດ໋.
โดย ส่วนมากสนิมจะเบิ่งคนที่เข้ามานี่เบิ่งในมุมแบบในรูปแบบใดฮะ
ເບິ່ງທຸກຢ່າງແຫຼະເນາະ ຄົນທີ່ເຂົ້າ ມາສົມມຸດມາໃຊ້ຊີວິດ ກັບເຮົາເນາະ ເຮົາກໍ ຕ້ອງເບິ່ງແບບກັບທຸກຢ່າງ ຊິແບບເອົາຢ່າງໃດຢ່າງໜຶ່ງບໍ່ໄດ້ແບບນີ້ນະ.
ทุกอย่างเลยบ่ อา โดย อื
โอ้
ม
เบิ่งทุกอย่างที่ว่านิสัยเข้ากันได้
ໂດຍ
กะว่าดำรงชีวิตคู่อยู่นำกันนี่
หนอนก็พอ
ได้ยาวนานแหละเนาะ
ໂດຍ
มา
โอ้
ແມ່ນ
เปะเนาะต้องได้จีได้
โดยพี่น้องเอ้ยนะก็ฝากทักทายออกมาคุยลองเบิ่งเนาะบ่าวศิลัด
โดย
บางเทื่อสิเป็นผู้โชคดีพี่น้องเอ้ย
ถ้ามีหยังก็มีแต่ให้สื่อสารกันตรงๆเนาะ
ໂດຍ
ว่าเป็นแนวใดอยู่แนวใดทุกมื้อก็บอกกันตรงๆมันสิได้รู้ว่ารับได้หรือบ่ได้เท่านั้น
โดยสเปคแบบใดสนิมขออนุญาตนำถามคืนอีก
ສະເປັກກໍຄືທຸກຄົນເລີຍເນາະ ມັກຄົນທີ່ໃຈດີແບບໃຈເຢັນຫັ້ນນະ ມັກຄົນແບບຮັກຄອບຄົວວ່າຊັ້ນຊະ ຮັກເຮົາກໍຕ້ອງຮັກຄອບຄົວພ້ອມແບບນີ້
โอ้
ไป
ແລ້ວກໍບໍ່ຄ່ອຍ ມັກ ຄົນທີ່ແບບ ຈຸຈິ ກຈຸກຈິກປານໃດແບບນີ້ກໍໄດ້ເນາະ ຖ້າສົມມຸດວ່າທີ່ແບບ
โตประหลาดหน่อยๆกัน กินจะเบิด
ໂທຫຼືແບບ LINE ຕະຫຼອດເວລາເລີຍແບບນີ້
ติดตามตลอดเวลา
โอ
ໂດຍ
้
ไปไสก็ให้บอกให้กล่าว
ໂດຍ ເພາະວ່າເຮົາມາຢູ່ບ້ານເຮົາ ບາງເທື່ອມັນບໍ່ໄດ້ມີວຽກເຮັດແບບວ່ານັ້ນດອກ ແຕ່ວ່າມັນມີຫຼາຍຢ່າງໃຫ້ເຮັດເນາະ ພໍຢູ່ບ້ານເຮົາແບບນີ້ນະ
โอ
ເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ ຈັບໂທລະສັບຕະຫຼອດແບບນີ້ນະ
้ บ่มักคนจู้จี้เกินไป
ໂດຍ
โดยพี่น้องเนาะก็ฝาก FC พี่น้องเอ้ยถ้าผู้ใดจู้จี้เกินไปก็บ่เป็นผู้โชคดี
แม่น
<laughs> คือผู้ที่ทักเข้ามาเด้อศาสนิมเพิ่นก็บ่ได้แบบเว้าในนามพึงในนามห่วงกันยังทันละมีดอกเนาะมีแต่เว้าลึงเคยกันธรรมดาบ่
ໂດຍ ແມ່ນ ໂດຍ ແມ່ນ
โอ้โดย
อายุหลายบ่คนที่ทักเข้ามา
แบบยังบ่ แบบยังบ่ได้เป็นแฟนกันนะ
คนที่ทักเข้ามาอายุหลายบ่
ໂດຍ ກໍມີແບບ 40 ກວ່າ ແບບ 50 ກໍ ມີ
โดย
อืม
แต่ทางสนิมแบบที่จะสามารถเอาเป็นผัวเป็นเมียได้อายุหลายปานใดซะ
ກໍ
ก่อนมันน่ะ
ເຮົາ ອາຍຸ 28 ເນາະ ກໍ 30 ຂຶ້ນ ໄປກໍໄດ້ ແບບເຖິງ 50 ແບບນີ້
ชื่อมัน
อื
โอ
ม
ຍັງໄດ້ ຢູ່
้
เอาสิ
ประมาณนี้ได้อยู่เนาะ
ໂດຍ
30
เป็นพ่อฮ้างพ่อหม้ายจั่งซี้ก็ได้เบิดแม่นบ่
ໄດ້
ฮอด50
อืม
เป็นพ่อห้างพ่อหมายก็ได้
ໂດຍ
คือสาวนิ่มนี่เป็นสาวโสดเนาะสาวนิ่มเนาะ
ໂດຍ
แบบว่าบ่เคยแต่งงาน
ໂດຍ
ถ้าว่า40หา50อาจจะเป็นบุคคลที่ว่ามีประสบการณ์ในเคยแต่งงาน บางคนอาจจะมีลูกพร้อม
มีลูกติดเด้บางคน
แม่นสาวนิ่มก็รับได้บ่แบบซี้ก็
ໂດຍ ຮັບໄດ້
รับได้เนาะ
ໂດຍ
โอ้ บ่ได้ว่าแต่ว่า ลมแต่ผู้บ่มีครอบครัวก็บ่แม่นเนาะ
โดย
เคยมีมาแล้วก็ลม
โดย
คันว่าฮักจริงเว้าแท้
โดย คันแบบเข้ามาโอ้มาลมกันแล้วแบบถูกใจเนาะเว้ากันได้แบบคิดไปในทางเดียวกันแบบนี้นะก็ได้
โอ้ โดยอันนี้บ่เสิร์ชขออนุญาตนำอีกชาวนี้ คือลมคนซ้ำนี่นี่ ชาวนิ่มผัดยังบ่เคยแต่งงานปั๊บถูกผู้ที่เคยมีพ่อห้างพ่อหม้าย ลมหรือมักนี่ ชาวนิ่มบ่ย้านบ่สังคมเว้าชาวนิ่มว่ามักพ่อห้างพ่อหม้ายไปสั่งไป
อืม บ่เราว่ามันอยู่ที่เราสองคนหลายกว่า
โอ้
บางเทื่อเนาะเขาแบบว่าคนนอกเขาก็บ่ได้รู้อิหยังกับเราอะนะถ้าสมมุติเว้ากันแล้วแบบมันไปกันได้แบบเนี้ยนะ สังคมมันเขาก็บางเทื่อเขาก็บ่ได้มาอยู่นำเราเนาะเราสองคนแบบเนี้ยนะ
โอ้ แน่นอนแล้วเนาะเขาจะบ่เข้าใจส่ำเฮาสองคนลมกันดอกเนาะ
โดย
โอ้ โดย ก็มีเหตุผลพี่น้องเอ้ยเนาะคือสาวนิ่มเพิ่นว่าก็มีเหตุผลที่ว่า ลมคนมีอายุได้คบคนมีอายุได้ก็เหตุผลแบบนี้เนาะ บางคนก็โอ้ย ย้านสังคมเว้าให้บ่กล้าลมหั้นนะ ก็เลยถามส่วนนี้ไว้ทางสาวนิ่มนี่บ่มีปัญหา
มีปัญหา
โดย
ว่าแหละเนาะสิเฒ่าหรือหนุ่มก็แล้วแต่ คุยเข้าใจเป็นคนใจดีตามสเปกที่เพิ่นว่าก็สามารถอยู่นำกันได้เนาะ
นอนพักมา
โดย
สังคมเพิ่นเว้าก็เว้าไปเราก็ได้ยินอยู่แต่ก็เราก็บ่ต้องใส่ใจท่านแหละเนาะ
โดย
เพราะว่าเราไปห้ามบ่ให้เขาเว้าเรานี่บ่ได้อยู่แล้ว
โดยแม่น
อืม
อืม
ก็มีแผนจะไปไทยอีกอยู่บ่หรือไปได้ซั่น
ตอนนี้ยังบ่ได้คิด
ยังบ่ได้คิดเนาะ
โดย พอหั้นก็มานี่แม่ก็อยากให้อยู่นำโดนๆแหน่
โอ้ โอ้
แม่คิดฮอดลูกลูกคิดฮอดแม่ตอนนี้
หมดสอง
เบิด
<laughs>
<laughs> ต่างคนต่างคิดฮอดคือว่าแหละเนาะ อยู่นำกันแหละเบิด ผู้หนึ่งไปหาเงินเนาะมันก็จะขาดหยังบางอย่างไปแหละ
โดย
อืม
โดยพี่น้องเอ้ยเนาะ บางเทื่อเพิ่นได้ลูกเขยแล้วเพิ่นแฮ่งบ่ให้ไปซ้ำบ่จักเนาะซะนี่
ก็อาจสิเป็นไปได้
โอ
ถ้าสมมุติว่าเพิ่นได้ลูกเขยขึ้นมานี่แล้วลูกเขยสิเอาลูกสาวไปอยู่นำนี่ได้ซะ
้
สิให้ไปอยู่บ่
อันนั้นเพิ่นต้องให้เพิ่นเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะถ้าสมมุติว่ามันเป็นไปได้หั้นนะถ้าสมมุติว่าเว้ากันแบบลงโตทุกอย่างแบบนี้นะก็อาจสิไปๆมาๆได้
โดย อื
จะคือกะทอดน้ำมัน
ม ก็บ่ได้ระบุว่าสิอยู่หรือไปเนาะเพียงแต่ว่าอยู่ในระหว่างการโอ้ลมกันเนาะ
โดย โดย
สิอยู่ในใดอยู่ไสมาไสซี้นะ
แม่นขึ้นกับพ่อแม่ไว้วางใจได้ส่ำใด
โดย
เพิ่นสิ ฝากลูกสาวเพิ่นได้บ่เท่านั้นเนาะ
อืม
โดยพี่น้องเอ้ยเนาะ ถือว่าผู้ที่จะเข้ามาก็เป็นผู้ที่รับผิดชอบแท้ๆแหละพี่น้องเอ้ย มีความรับผิดชอบสูง มีภาวะเป็นผู้นำดี สาวนิ่มจึงตัดสินใจเพิ่นว่า <laughs> โดย
คือว่าเนาะสาวโสดแต่ละคนหรือว่าผู้หญิงเราแต่ละคนเนาะการที่มีครอบครัวก็อยากมีผู้นำแหละหลักๆก็ได้ เนาะช่วยหาช่วยสร้าง
โดยแม่น
แบบเรานี่พึ่งพาอาศัยได้เนาะ
เหนื่อยแล้ว
โดย
ก็ต้องแบบนั้นทุกคน
ພາຫາພາສ້າງພາພັດທະນາຄືວ່າແຫຼະເນາະ ສ້າງຄອບຄົວເຮົາກໍໄດ້ລູກໄດ້ເຕົ້າ ເຮົາກໍຢາກເປັນຄອບຄົວທີ່ວ່າດີຫັ້ນແຫຼະເນາະ ສົມບູນພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍຢາກຫາແບບນັ້ນ. ຄືສາວນິມນີ້ເປັນລູກສາວຜູ້ທີເທົ່າໃດຊະ?
ຜູ້ທີສອງ.
ຜູ້ທີສອງ.
ໂອ້ ລູກສາວຜູ້ທີສອງ ເອື້ອຍແຕ່ງງານແລ້ວບໍ່?
ຍັງ ເອື້ອຍກໍຍັງ.
ເອື້ອຍກໍຍັງ.
ໂດຍ.
ມີນ້ອງບໍ່ສາວນິມ?
ມີນ້ອງສອງຄົນ.
ຂໍອະນຸຍາດຖາມ ຢູ່ເຮືອນນີ້ມີເຂີຍແລ້ວບໍ່?
ຍັງບໍ່ມີ.
ຍັງບໍ່ມີຈັກເຂີຍບໍ່?
ໂດຍ.
ອໍ.
ໂອ້ ສົມພໍແມ່ເຖົ້າຈະໄດ້ລູກເຂີຍແລ້ວຊະເນາະ.
<laughs>
ໂອ້
ມາລຸ້ນກັນໃຜຊິໄດ້ກ່ອນ.
ບໍ່ເສີດທີ່ສະໝັກຊິບໍ່?
<laughs>
ໂອ້ ຖືວ່າໂສດໝົດເລີຍເນາະສາວນິມ.
ໂດຍ ແມ່ນ.
ໂອ້ ຕຸຕຸຕຸ
ສີ່ສາວໂສດໝົດເນາະ.
ສີ່ສາວ ມີແຕ່ຜູ້ໜ້າຕາດີ. ຕັ້ງ ຂໍໂທດນະ ຕັ້ງບໍ່ຢາກໄດ້ບໍ່ສາວນິມ ຫຼືວ່າແບບໃດນີ້?
ຕັ້ງບໍ່ມີຄົນເຂົ້າມາເລີຍ.
ຕັ້ງບໍ່ມີຄົນເຂົ້າມາລົມມາຄຸຍເນາະ.
ໂດຍ ແມ່ນ ເພາະວ່າເຮົາບໍ່ຄ່ອຍໄດ້ແບບອອກໄປຫຼິ້ນໄປທ່ຽວເລີຍເນາະ. ຖ້າສົມມຸດວ່າເຮັດງານຢູ່ໄທກະເຮັດງານກະເຮັດງານແບບນີ້ນະ ບໍ່ໄດ້ອອກໄປໃສ ກະອາດຊິແບບ ມັນກະບໍ່ມີແບບທິດທາງທີ່ໃຫ້ເຈີອັນນັ້ນ.
ໂອ້
ຄົນຊິບໍ່ຮູ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ບາງຄົນອາດຈະຮູ້ ບາງຄົນອາດຈະຄິດວ່າມີແລ້ວ.
ໜ້າຕາດີເດ້ເນາະ.
ໜ້າຕາດີກັບເຮົາກໍໄວນີ້ແລ້ວນະ.
ໂດຍ ແມ່ນ ເຮົາກໍອາຍຸຫຼາຍແລ້ວທຸກຄົນ ບາງເທື່ອກໍຄິດວ່າ ອາດຊິມີແລ້ວກໍໄດ້.
ໂອ້
ນີ້ແຫຼະ ເຮົາກໍໄດ້ມາເປັນສື່ກາງໃຫ້ມື້ນີ້.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ຫຼາຍຄົນຊິໄດ້ຮູ້ ຢູ່ໄກຫຼືຢູ່ໃກ້ກໍໄດ້ຮູ້ບັດນີ້ແຫຼະ ວ່າເພິ່ນໂສດຢູ່ທຸກມື້ນີ້.
ສາວໜ້າຕາດີກໍໂສດ. ໂດຍ ໂດຍ ພ້ອມທີ່ຈະແຈກພີ່ນ້ອງເອີຍ ພ້ອມທີ່ຈະເປີດໃຈໃຫ້ໂອກາດຕົວເອງ ໃຫ້ໂອກາດໜຸ່ມໆພ້ອມ ເພິ່ນວ່າ. ບໍ່ໜ້າເຊື່ອພີ່ນ້ອງເອີຍ ປົກກະຕິຜູ້ສາວໜ້າຕາດີນີ້ ຄົບຜູ້ບ່າວຫຼາຍຄົນໄດ໋ ສາວນິມ ເຈົ້າພັດໂສດບັດນີ້ ບໍ່ມີເນາະ.
ບໍ່ມີເລີຍ.
ກໍຄິດຢາກໄດ້ຢູ່ເນາະ ຜູ້ບ່າວເນາະ.
ຄິດຢູ່.
ໂອ້ ຄືເປີດໃຈນີ້ ເຮົາກໍຢາກໄດ້ຜູ້ບ່າວລົມມາແລ້ວບໍ່?
ໂດຍ ກໍຢາກໄດ້ຄົນໂອ້ລົມ ແລ້ວກໍຢາກໄດ້ຄົນທີ່ແບບວ່າ ແບບຖ້າເຂົ້າມານະ ກໍແບບຢາກໄດ້ຄົນທີ່ຊ່ອຍກັນສ້າງກັນສາເນາະ.
ໂອ້
ແບບພ້ອມຊິເອົານະ ງ່າຍໆຊະເນາະ ພ້ອມຊິເຂົ້າມາໃນຊີວິດແບບຊີ້ຊະເນາະ.
ພ້ອມສະຫຼະຄວາມໂສດເນາະ. ໂອ້ ຖ້າລົມໄປແລ້ວມີ FC ສົນໃຈ ຮັກມັກອີ່ຫຼີ ເພິ່ນຢາກມາຫຼິ້ນມາທ່ຽວເດ້ຈ້າ ສາວນິມ ຍິນດີຢູ່ບໍ່ ໃຫ້ມາຢູ່ບໍ່?
ຕ້ອງມາເວົ້າກັນກ່ອນເນາະ ແບບສົມມຸດວ່າ ທັກມາເວົ້າກັນກ່ອນແບບນະ.
ໂອ້ ຕ້ອງ
ຄຸຍກັນກ່ອນ
ນັດກັນສາກ່ອນ.
ໂດຍ ແມ່ນ ນັດກັນສາກ່ອນ.
ບໍ່ໃຫ້ເວົ້າວ່າເຫັນປຶບແລ້ວຢາກມາປັບນີ້ ບໍ່ເອົາແບບນີ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ຢ້ານເພິ່ນແບບຢາກເຊີໄພຫັ້ນນະ.
ໂດຍ ຢ່າງໜ້ອຍກໍໄດ້ແບບໂອ້ລົມກັນກ່ອນໜ້ອຍໜຶ່ງກໍຍັງດີ.
ໂອ້
ໂດຍ ວ່າຄົນທີ່ຊິມານີ້ ຄຳເວົ້າຄຳຈາເນາະ.
ໂດຍ.
ບຸກຄະລິກເປັນແນວໃດ ເຮົາກໍຊິໄດ້ຮູ້ ກໍຊິໄດ້ຕັ້ງຕົວ ຕຽມຕົວທັນເນາະ.
ໂດຍ.
ໂດຍ ໝາຍຄວາມວ່າຜູ້ທີ່ຈະມາລົມມາຫຼິ້ນ ກໍຕ້ອງໄດ້ຮູ້ຈັກກັນກ່ອນ.
ໂດຍ.
ໂອ້ ໂດຍ ຢ່າງໜ້ອຍກໍໄດ້ລົມກັນຈັກເທື່ອໜຶ່ງເນາະ.
ໂດຍ.
ม่น
โดยก็ฝาก FC เนาะบ่าวศิลัดเนาะ
โดย
ก็ทักทายเข้ามาไวๆถ้าผู้ใดอยากมาลิ้นบ้านเพิ่น พี่น้องเอ้ยชาวนิ่มเพิ่นก็ สิแกงหน่อไม้สู่กิน
<laughs> คือว่าคนที่เข้ามาก็อย่าลืมเนาะ
<laughs>
แบบต้องใจเย็นเนาะเว้าจาม่วนหั้นนะเว้าจาดีคนจุจี้จุกจิกคือสาวนี่เพิ่นบ่ล้มอยู่แล้วตัวนี้เพิ่นบ่มักเนาะในความส่วนตัวแล้ว เราต้องเบิ่งรายละเอียดตื่มอีกทุกคนตัวนี้บางคนเห็นแล้วเพิ่น
ร้อนบ่เนี่ย ร้อนแท้เนาะ
มักฮักเพิ่นอยากเอาโลดได้บางคนอยากมา
ฮ้อนก็ดีแล้วหนาวก็ได้ใครแน่
เกี่ยวกันบ่จ๊ะ
สู่ขอโลดได้
โดย
ว่าไป
ผู้บางคน
แต่ว่าในความคิดของเราคิดว่า
มันหาวในเพาะก็ได้
ถ้ามักฮักก็ต้องโอ้ลมกันก่อนเนาะเรายังบ่รู้นิสัยใจคอกันด้วยซ้ำแบบนี้นะสิไปอยู่นำกันมันก็ต้องรู้นิสัยใจคอกันในระดับหนึ่งก่อนแบบนี้
แม่น อืม นั่นแหละ
เราเลือกสร้างอนาคตนำกันเนาะ
โดย
คือลมคุยกันก่อนนี่ใช้เวลาดนบ่สาวนิ่ม จึงตัดสินใจ
มัน แล้วแต่คนที่สิเข้ามาคุยแบบว่าสิแสดงในท่าทีแบบใดออกมาให้เราเห็นหั้นน่ะเนาะ
โอ
เราสิรู้สึกแบบ
้
เราใหญ่แล้วบางเทื่อเราสิรู้สึกมั่นใจเองว่าเออคนนี้มันแม่นหรือจั่งใดแบบนี้นะ
อืม
ก็บ่จำเป็นว่า
ผ่านการเว้าการกระทำแบบนี้มันก็
กำหนด
มีส่วน
ก็เข้าใจได้แหละเนาะ
โดย
บ่จำเป็นว่าเท่านั้นเดือนเท่านี้เดือน
โดยแม่น
แบบบ่จำกัด
โดย
แบบว่าคุยกันนะ2ต่อ2คุยกันเนาะ
โดยแม่น
สิลงเอยไวหรือช้าตอนนั้นแหละ
โดย ขึ้นกับเฮาลมกันเข้าใจกันไวก็ตัดสินใจไว
โดย
โดยเนาะ บางคนเพิ่นจะนับโอ้ย3 เดือน4 เดือนปีหนึงเพิ่นมักเว้าไปซี่หั้นนะ สำหรับสาวนิ่มนี่ขึ้นกับเฮาเว้ากัน
ฮ้อนเลย
โดยแม่น
แม่น
สิไวหรือช้านี่ก็แล้วแต่
ขึ้นกับ โดยขึ้นกับการเว้าการกระทำที่แบบว่าแสดงออกมาให้เราเห็นแบบนี้ว่าให้เรามั่นใจได้บ่แบบนี้นะ
แม่น นี่สิมั่นคงกว่าเนาะ
โดย
บางคนที่ระบุเดือนปีบัดได้มาบัดบ่มีคนลมจักคน
ระบุเกินด้วยซะเนาะ
นั่นแหละระบุหลายโพดหั้นนะ
แม่น
โดยพี่น้องเนาะ
ระบุเกินโพดโดนโพดแบบนี้หั้นนะ
โดย
<laughs>
ก็
ยังสิถามเพิ่นอีกบ่
ลองทักทายเข้ามาเนาะบ่าวศิลัดเนาะ
โดย
โดยคือสาวนิ่มเพิ่นก็เว้าไปหลายอย่างทาง FC เฮาก็คือสิ เข้าอกเข้าใจแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับผู้ที่ว่าสนใจอยากเรื่องอยากเคยอยาก ล่มก็ทักเข้ามาก็แจกให้ทุกคน นั่นแหละเนาะ
ในการอบรมเนี่ยจ้ะ แบบเจ้าสะดวกแบบ ว่างลมว่างแชตนี่นะ
สะดวกตอนเช้าเนาะเช้าก็บ่เช้าหลายประมาณแบบว่า
อืม
8-9 โมงนะเพราะเช้าหลายเราสิรดผักรดหญ้านี่มันบ่ค่อยสิมีเวลา
อืม โอ้
ถ้าเช้าแบบต้องนึ่งข้าวรดผักรดหญ้าเพื่อสิแล้วแบบนี้นะ
โอ
โอ้สม้มุติว่าแบบเวียกงานในเฮือนนี่เจ้าเฮ็ดเป็นเบิดเลยบ่เนี่ย
โดยก็ช่วยๆกัน
อื
กับแม่ช่วยแหน่แต่ก็รดผักแบบนึ่งข้าวเฮ็ดกินก็บ่ได้ยากเดะมันเป็นเวียกปกติ
ม อืม โอ
เป็นเวียกของผู้หญิงเฮาอ้ยู่แล้วเนาะ
โดยแม่น
คือหดผักจะสาวนิ่มนี่ปลูกผักขายบ่คือไปได้กับหดผัก
ปลูกกินในเรือนซื่อๆ
พอได้ ไปขอหรือว่าไปซื้อหมู่เนาะ
โดยแม่น
ปลูก
อืม
ไว้อยู่ไว้กินน้ำเฮือนน้ำซาน
โดย
ธรรมดาเนาะ
โดย
โอ้แต่ก็ปลูกแล้วเราก็ต้องรักษา
โดย
ต้องหด โดย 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 ถือว่าเป็นเวียกประจำเฮ็ดแต่ละวัน
โดย
ถ้าเป็นช่วงแลงเนี่ย สะดวกคุยอยู่บ่
ช่วงแลงก็ได้ ช่วงแบบเฮ็ดคบเฮ็ดกินแล้ว
ก็สิประมาณ 8-9 โมง
ประมาณ 7 โมง เฮาสินอนไว
โอ้
เฮาสินอนช่วงประมาณ 8 โมงครึ่ง
โอ้ 8 โมงครึ่งนี่นอนแล้วเนาะ
โดย แม่น เพราะว่าอยู่บ้านบ่มีหยังเฮ็ด ช่วงหน้านี้มันหน้าหนาวพร้อมเด้เนาะ
โอ้
8 โมงทุกคนก็แบบเข้าไปห้องแล้วนี่ เพราะบ่มีหยังเฮ็ด 8 โมงครึ่งก็นอนแล้ว
คือว่าช่วงนี้มันค่ำไวเนาะ โดย มันมืดไว 8 โมงก็
หนาวนี่ก็เป็นส่วนอีก
<laughs> หนาวคือว่าอยากนอนตุ้มผ้านี่เนาะ
แม่นนั่นแหละ
นอนตาหัวแลงพี่น้องเอ้ย ก็อยากลมก็ทักมาทีเว้นๆ แด่
โดย
คันทักมาปั๊บช่วงเฮ็ดเวียกก็บ่ได้ฮับแล้วเนาะ ท่านี้
โดย
เวียก FC เข้าใจผิดหั้นนะ ว่าท่านี้มันขี้คุย ที่แท้ก็บางทีเฮาก็เฮ็ดเวียกก็สิบ่ได้ฮับ
โดย
โดย โดย โดย ว่าจังใด สาวเมย บ่าวศิลัด
ทางเฮาก็สิบ่เว้าระยะห่างเนาะ ก็สิได้ขอตัวจบคลิปซะเนาะ เพราะว่ายังเพิ่นไปเวียก เพิ่นแกงหน่อไม้เด้ไอ้เสิร์ช
เพิ่น
โอ้
แม่นอัน
ท่านได้กินข้าวง่ายบ่
แห้งเลยบ่
เนาะ
จักไฟไหม้หม้อแล้วบ่จักสักวันนี่เนาะ
ย่านอยู่เลย
โดย โดย โดย
โดย ซั่นก็คลิปนี้ก็เอาส่ำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทีมงานเฮาแหน่เด้อเนาะ
แม่น
เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวนิ่มเพิ่นได้พบคู่ชีวิตไวๆ พ้อคนที่ว่าฮักจริงหวังแต่งเนาะสาวนิ่มเนาะ
โดย
โดยสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า
สบาย
สบายดี
โดย